ได้ข่าวว่าเดือนนี้ซีรีส์ใหม่มาเยอะเหรอ เปล่าไม่ใช่เลย แต่ว่าภาพยนตร์น่ะเยอะยิ่งกว่า แต่ถึงอย่างนั้นซีรีส์ที่เข้ามาเพียงน้อยนิด แต่ละเรื่องก็เน้นคุณภาพคับแก้วแบบเน้นๆ และที่ดูจะเป็นไฮไลท์ที่สุดก็คือการกลับมาของโอป้าเรนนะครับ ที่บอกเลยว่าแซ่บแน่นอน จะรอช้ากันอยู่ทำไม ไปดูกันได้เลยกับเซตซีรีส์และหนังล็อตใหม่ประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ Red Swan ก็บอกแล้วไงว่าโอป้าเรนบอดี้การ์ดเบอร์หนึ่งเขากลับมาแล้ว กับซีรีส์แนวล้างแค้นปั่นประสาท ซึ่งซอโดยุนคือตำรวจชั้นแนวหน้าที่ชีวิตพลิกผันก้าวเข้าสู่โลกของชนชั้นสูงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ได้รับคำสั่งมอบหมายว่าให้ปกป้องเธอ โอวานซู เธอผู้ซึ่งใฝ่ฝันว่าอยากจะมีชีวิตสมบูรณ์แบบ ใช้ชีวิตมองโลกแต่ในแง่บวก ทำงานถวายตัวให้กับมูลนิธิการกุศล แต่แล้วจู่ๆวันหนึ่งเนี่ยภาพฝันของเธอก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นความลับที่ไม่สามารถบอกใครได้ และมีเพียงแค่ซอโดยุนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถปกป้องเธอได้ เตรียมพบกับกล้ามแน่นๆแบบไม่อ่อนโยน ความรักและความลับระหว่างเจ้านายสาวและบอดี้การ์ดสุดแซ่บเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อ ก็ไปดูพร้อมๆกันได้เลยที่ Red Swan ได้เลยนะครับ ในวันที่ สาม กรกฎาคม สิบ ตอนจบที่ Disney Plus Hotstar The Pork Cutlets ความปั่นป่วนที่สุดในยุคแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ มาถึงอีกหนึ่งเรื่องกับเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านจองจาวัง ผู้นำในการทำหมันเจ้าแบ็กกู เจ้าหมาคาสโนวาของหมู่บ้านนี้ที่ไปทำอะไรตัวเมียไปเรื่อย ซึ่งตัดกลับมาที่ฝั่งผู้ใหญ่จู่ๆก็พบว่าตัวเองอ่ะตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเจ้าแบ็กกูเลย หมันก็ต้องทำสงสารก็สงสาร แต่ไอ้เจ้าแบ็กกูเนี่ยก็แสบใช่ย่อย จู่ๆเนี่ยก็หายตัวไปซะดื้อๆงานเข้าของจริงและคราวนี้หมันของตัวเองเนี่ยยังไม่ทันหายเจ็บเลย ยังต้องมาพัวพันกับเจ้าหมาที่มีปัญหาเรื่องน้องชายอีก จะบันเทิงขนาดไหนกันล่ะครับ ให้ภาพเนี่ยเป็นคำตอบกันแล้วกัน โดยเรื่องนี้เป็นซีรีส์สองตอนจบนะครับของ เอ็ม บี ซี สามารถรับชม The Pork Cutlets ได้ในวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ เอ็ม บี ซี ส่วนซับไทยเนี่ยรออัปเดตกันต่อไปครับ Escape Cinema is calling Escape หนีให้พ้นนรก เรื่องนี้ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ คุณอีเจฮุน คุณครูฮโยวาน สองชื่อนี้ก็เป็นเหตุผลที่ต้องไปดูแล้ว แถมยังมีซงคังเนี่ยมาแจมด้วยนะเรื่องนี้ เล่าเรื่องราวของกยูนำ ทหารเกาหลีเหนือที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะมีชีวิต อยากจะมีอนาคตที่มันดีกว่านี้ จึงคิดหาทางที่จะหลบหนีออกจากประเทศ ด้วยการฝ่ารั้วลวดหนามเข้าไปในพื้นที่ปลอดทหาร ดี เอ็ม ซี ซึ่งนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทำให้เขานั้นต้องเผชิญกับการไล่ล่าสารพัดสิ่ง และคนที่มาไล่ล่าเขาก็คือฮยอนซัง หัวหน้าทีมเจ้าหน้าที่รักษาความมั่นคงของเกาหลีเหนือ ที่มีเพียงหน้าที่หน้าที่เดียวณตอนนี้คือ ต้องหยุดไอ้หมอนี่ที่กำลังจะหลบหนีออกจากประเทศซึ่งสองคนนี้ก็มีดีกรีโหดมากๆกับซีรีส์สายบู๊อยู่แล้วนะครับ คุณคูคโยวานก็มาจาก ดี พี ทั้งสองซีซั่น คุณอีเจฮุนก็มาจาก Taxi Driver โอ้โห บอกเลยว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่โคตรจะเดือดโคตรจะน่าดูครับ ไม่พลาดแน่นอน โดยเรานั้นสามารถรับชม Escape ได้แล้วนะครับ ไปจอยกันไปมันกันได้เลยครับ ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะ Tarot แค่เห็น trailer ก็รับรู้ได้ถึงความหลอนในรูปแบบของ เจ็ด เรื่องปริศนา ทั้ง dark ทั้งแฟนตาซี และแนวคิดทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาจากไพ่ Tarot ว่าด้วยเรื่องราวของเหตุการณ์ลึกลับที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนในชีวิตประจำวัน และที่มาของความซวยทั้งหมดมันก็มาจากไพ่ Tarot นี่แหละ ที่กระตุ้นสัญชาตญาณดิบบางอย่างในจิตใจของมนุษย์ออกมาผ่านซีรีส์ลึกลับเรื่องนี้ โดยเรานั้นสามารถรับชม Tarot ได้แล้วนะครับในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ซีรีส์มีความยาว เจ็ด ตอนจบนะครับ รับชมได้ที่ U Plus Mobile ที วี ส่วนซับไทยก็รออัปเดตกันต่อไปครับผม Good Partner ซีรีส์กฎหมายเรื่องใหม่ของสาวๆนำจียอนและจางนาราที่บอกเล่าเรื่องราววุ่นวายในวงการกฎหมายโดยมีชาอึนคยอง ทนายความมือเก๋าที่มีประสบการณ์มาถึง สิบเจ็ด ปี ในสำนักงานกฎหมายแดจองที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษกับคดีการหย่าร้าง แต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดเธอก็ต้องประสบกับปัญหาเดียวกันคือ วิกฤตการหย่าร้างกับสามีของเธอซะเอง ซึ่งเธอนั้นก็มีโอกาสได้ทำงานกับผู้คนมากมาย รวมไปถึงฮันยูรี ทนายความมือใหม่ที่มีความแตกต่างกับเธออย่างสิ้นเชิง ซึ่งเธอเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมให้ความอยุติธรรมเกิดขึ้น ซึ่งมันค่อนข้างจะไปขัดกับแนวคิดของชาอึนคยอง ที่เธอเชื่อว่าผลประโยชน์ของบริษัทมักจะมาก่อนความถูกต้องที่ควรจะเกิดขึ้น แต่จะทำยังไงได้เราต้องมาทำงานร่วมกันทำให้ทั้งคู่ต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงกันไปทีละนิดทีละนิด เบนเข็มชีวิต เบนเข็มความถูกต้องให้สุดท้ายแล้วกลับมาอยู่ตรงกลางในทิศทางที่ควรจะเป็นซึ่งเรานั้นสามารถรับชม Good Partner ได้แล้วนะครับ ส่วนซับไทยก็สามารถรับชมคู่หูทนายตัวแม่ได้ที่แอปพลิเคชัน Viu ทีเดียวเลยครับ Pilot ยังยังไม่หยุดเดือนนี้เป็นเดือนแห่ง cinema ของแท้เลยทุกคน ภาพยนตร์ comedy เรื่องใหม่ของคุณโจจองซอก ในบทบาทของกัปตันสุดเท่ เอ๊ะ หรือจะไปทางสวยกันละเนี่ย ตอนแรกเนี่ยก็ว่าเฮียแกสุดแล้วนะ แต่ไม่คิดว่าจะมาเบอร์ใหญ่ขนาดเนี้ยบอกเล่าเรื่องราวของฮันจองอู นักบินที่ประสบความสำเร็จและก็มีชื่อเสียงในวงการนี้ แต่แล้วจู่ๆเขาก็ต้องมาตกงานอย่างกระทันหัน ซึ่งหนทางเพียงแค่อย่างเดียวที่เขาจะกลับไปทำงานได้และประสบความสำเร็จในชีวิตการงานอีกครั้งคือเขาต้องปลอมตัวกลับไปในฐานะของฮันจองมีนักบินสาวหน้าใหม่ที่เป๊ะปังปัวไม่หยุดนี่ตอนนี้นั่งพากย์อยู่ยังคิดภาพตามแล้วมันแบบมันจะเป็นไปได้เหรอวะเฮ้ยบ้าน่าโอ้ยเตรียมมาหากามค้างส่งท้ายเดือนกรกฎาคมสามารถรับชม Pilot ได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมในโรงภาพยนตร์ที่เกาหลีนะครับส่วนซับไทยภาคไทยก็รออัปเดตกันต่อไปครับผม Project Silence มหันตภัยหมอกลึกลับปกคลุมไปทั่วเกาหลีงานนี้มีเพียงแค่อย่างเดียวคือต้องรอดเท่านั้นหนังเกาหลีฟอร์มยักษ์แนวภัยพิบัติต้องเอาชีวิตรอดซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของนักแสดงผู้ล่วงลับอีซอนคยุนจากทั้งใน Parasite และคุณลุงปากอย่างใจอย่างใน My Mister มารับบทบาทนำเล่าเรื่องราวของหมอกปริศนาที่ปกคลุมในสะพานแห่งหนึ่งท่ามกลางมนุษย์ที่ต้องการเอาชีวิตรอดซึ่งจะมีทั้งเจ้าหน้าที่ของสำนักงานรักษาความปลอดภัยเด็กนักเรียนที่ต้องการไปเรียนต่อต่างประเทศคนลากซากรถและที่มันน่าดูเสริมความมันแบบทวีคูณคือการมารวมพลังของนักเขียนบทจากทั้ง Train to Busan ฮวังยี A Monster Boy และ Along with the God The Two Worlds ซึ่งเรานั้นสามารถรับชม Project Silence ได้แล้วนะครับในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมในโรงภาพยนตร์เกาหลีเท่านั้นนะครับส่วนซับไทยหรือว่าภาคไทยก็รออัปเดตกันต่อไปครับผม The Daechi Scandal ภาพยนตร์ที่ออกมาตัดความเดือดในผลงานเรื่องก่อนๆพบกับความหวานหวานซึนๆกับยุนอิมคุณครูสอนภาษาเกาหลีที่มีบุคลิกตรงไปตรงมาและเธอนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างมีพรสวรรค์ในการสอนนักเรียนให้รู้เรื่องเข้าใจโดยที่ไม่ต้องถามอะไรเยอะแต่ด้วยภารกิจบางอย่างก็ทำให้เธอนั้นได้พบกับครูกีแฮงคุณครูจากโรงเรียนมัธยมที่ดูเหมือนว่าเธอและเขาจะมี something บางอย่างเกิดขึ้นในอดีตทำให้ยุนอิมได้รื้อฟื้นความทรงจำระหว่างเพื่อนสนิทคนเก่าคนนี้และเขานี่แหละก็เป็นคนที่เธอแอบชอบทำให้ความทรงจำสมัยเมื่อทั้งคู่เรียนอยู่ได้ถูกรื้อฟื้นกลับมาอีกครั้งท่ามกลางความสับสนวุ่นวายในยุคปัจจุบันและประเด็นสังคมที่เกิดขึ้นระหว่างเขาและเธอที่ไม่สามารถเข้ากันได้โดยเรานั้นสามารถรับชม Daechi Scandal ได้แล้วนะครับในโรงภาพยนตร์เกาหลีเท่านั้นนะครับส่วนซับไทยหรือว่าภาคไทยก็รออัปเดตกันต่อไปครับผม The Auditor ทีม audit ปิดคอร์รัปชันแค่ชื่อเนี่ยก็กินขาดแล้วไหมส่วนฝั่งนักแสดงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยชินฮาคยุนอีจองฮาจินกู และจองอารัมเล่าเรื่องราวของทีมตรวจสอบบัญชีที่ต้องเข้าไปทำงานในบริษัทก่อสร้างที่มีการคอร์รัปชันกันอย่างโจ่งแจ้งเลยดูว่าไม่อายฟ้าอายดินกันเลยโดยมีชินชาอิลหัวหน้าทีมตรวจสอบบัญชีซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อใจคนอื่นจึงทำให้ทุกๆการกระทำของเขาเนี่ยมักจะเป็นข้อสงสัยของคนในทีมว่าแบบเนี้ยทำทำไมแต่ถึงเขาทำแบบนั้นอ่ะผลลัพธ์สุดท้ายมันก็มักจะออกมาในทิศทางที่ดีเสมอๆกูฮันซูพนักงานมือใหม่ซึ่งมีนิสัยต่างกับหัวหน้าของเขาซะไม่มีแถมยังไม่ค่อยจะกินเส้นกันซะตั้งแต่วันแรกซะด้วยซ้ำฮันแดอุงลูกชายคนที่สามของผู้ที่ก่อตั้งบริษัทแห่งนี้ซึ่งเขามีเป้าหมายเพียงแค่อย่างเดียวคือต้องการเอาชนะพี่ชายอีกสองคนเพื่อท้าชิงตำแหน่งประธานบริษัทยุนซอจินพนักงานหน้าใหม่ในทีมตรวจสอบแต่ดูเหมือนว่าเธอจะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับรองประธานบริษัทอย่างลับๆโดยพวกเราเนี่ยสามารถรับชม The Audit ได้แล้วนะครับในวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่แอปพลิเคชัน Viu ที่เดียวเลย Sweet Home ซีซั่นที่สาม และนี่ก็คือบทสรุปสุดท้ายที่เราจะได้เห็นกันแล้วว่าทั้งจุดจบและจุดเริ่มต้นของตัวละครบางอย่างที่จะเกิดขึ้นเมื่อโลกที่คนและสัตว์ประหลาดต้องอยู่ร่วมกันเตรียมปิดฉากการหนีตายครั้งสุดท้ายสำหรับ Sweet Home ซีซั่นที่สามกับเรื่องราวของการกลายพันธุ์ที่ไม่ลงรอยคยอนซูจะนำความสุขสงบกลับมาสู่โลกใบนี้ได้หรือไม่ผมเนี่ยเอาใจช่วยว่าให้ไตรภาคปิดเรื่องนี้ออกมาสวยงามแล้วจบออกมาแล้วคนไม่สาบก็พอโดยเรานั้นสามารถรับชม Sweet Home ซีซั่นที่สามได้แล้วนะครับในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมไปดูทั้งซับไทยและภาคไทยพร้อมๆกันได้ที่ Netflix ที่เดียวเลยครับผม ซึ่งนี่ก็คือทั้งหมด สิบ เรื่องทั้งภาพยนตร์และก็ซีรีส์แต่ว่าจะเน้นหนักไปใน part ของภาพยนตร์ซะส่วนใหญ่นะครับในเดือนนี้เอาเป็นว่าทุกคนอยากจะดูเรื่องไหนก็ปักหมุดกันไว้ให้ดี แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งให้ช่อง Crazy Movement ไว้เหมือนเดิมด้วยนะครับโดยเราเนี่ยก็จะมีทั้งคอนเทนต์แบบยาวใน YouTube แล้วก็มีทั้งช็อตมีทั้ง TikTok มีอะไรเยอะไปหมดเลยครับฝากกดติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะครับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนอันยองสวัสดีครับ